สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอามีโอกาสพ้อกันอีกท่านหนึ่งพี่น้องนะครับ มีหลายท่านอยากให้ขวัญใจชาวทุ่งอธิบายถึงปุ๋ยอินทรีย์เคมี ซึ่งเป็นปุ๋ย แบบใหม่นะครับ ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมในหมู่บ้านเฮาเนาะนะครับ ถือว่าเป็นของใหม่เนาะพี่น้องเนาะส่วนใหญ่จะได้ยินแต่ปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยเคมี กับปุ๋ยชีวภาพ บัดนี้ว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมีฉันเป็นจังไดนะครับพี่น้องนะครับทั้งอินทรีย์ทั้งเคมีเอามาปนกันแล้วบอกให้จังไดนะครับ จริงๆปุ๋ยอินทรีย์เคมีก็คือปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยเคมีผสมกันนั่นแหละพี่น้องนะครับ เป็นหยังจะเอามาผสมกันเตี้ยนะครับ ในการปลูกพืชถ้าหากเขาใส่แต่ปุ๋ยเคมีล้วนๆซึ่งบ่มีสารปรับปรุงบำรุงดินบ่มีอินทรีย์วัตถุเลยนะครับ ก็จะเฮ็ดให้ดินเฮาเบิดสภาพเสื่อมสภาพลงไปนะครับพี่น้อง หรือถ้าหากเฮาใส่แต่ปุ๋ยอินทรีย์ล้วนๆนะครับ บางเทื่อธาตุอาหารอาจจะบ่เพียงพอเฮ็ดให้ธาตุอาหารน้อยบ่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของพืชนะครับ จึงได้มีนวัตกรรมใหม่นะครับ เอาปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยเคมีมาผสมกันในสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับ เพื่ออย่างที่เพื่อใส่บำรุงพืชนะครับ อินทรีย์เคมีก็ให้ธาตุอาหารสูง อินทรีย์ก็คือปรับปรุงบำรุงดินก็คือว่าใส่เทื่อเดียวสามารถให้ทั้งธาตุอาหารสูง ทั้งปรับปรุงบำรุงดินไปในตัวนะครับพี่น้องแทนที่เฮาว่าเที่ยวนี้ใส่ปุ๋ยเคมีเที่ยวต่อไปใส่ปุ๋ยอินทรีย์ซับไปซับกันมาบางเทื่อพี่น้องอาจจะบ่มีเวลาหรือเฮ็ดให้เสียเวลาบางเทื่อก็เกิดการสิ้นเปลืองนะครับ จึงได้มีการผลิตปุ๋ยอินทรีย์เคมีขึ้นนะครับพี่น้องซึ่งก็มีหลายยี่ห้อตามท้องตลาดนะครับ <coughs> ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ ตามที่บอกไปว่ามีสัดส่วนจะได้ก็คือ จะมีปุ๋ยอินทรีย์อยู่ถึง 75% ปุ๋ยอินทรีย์ก็คือหยังล่ะ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ย พืชสดปุ๋ยหยังเนี่ยแหละแต่ที่เขาใส่อยู่ในเนี่ยก็คือ ปุ๋ยหมักที่ผ่านการย่อยสลายดีแล้วนะครับ มีส่วนใส่ในอัตราส่วน 75 นะครับ 75% นะครับ ต่อมาก็เอาปุ๋ยเคมีผสมเข้าไปในอัตราส่วน 25% หรือถ้าเทียบเป็นก็คือ 3 ต่อ 1ปุ๋ยอินทรีย์ 3 ส่วน ปุ๋ยเคมี 1 ส่วนนะครับ ผสมกันในอัตราประมาณนี้นะครับพี่น้องก็จะได้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีออกมาซึ่ง สูตร ทั้งปุ๋ยนะครับ NPK นั่นนะครับจะต่ำกว่าปุ๋ยเคมีเดียวๆตัวๆไปนะครับ เช่นอาจจะสูตร 6 3 3 3 6 6 12 3 3ยังก็ว่าไปนะครับ สูตรจะประมาณนี้นะครับบ่เกิน 3บ่เกิน 10 ประมาณนี้นะครับพี่น้อง แต่ในทางพรบปุ๋ยเขากำหนดว่าถ้าหากผลิตขายนะครับ สูตรปุ๋ย อินทรีย์เคมีนะครับ จะต้องไม่ต่ำกว่าเอาธาตุอาหารทั้ง 3 ตัวร่วมกัน จะต้องไม่ต่ำกว่า 12% ขึ้นไปว่าเถอะ 9%เนี่ยบ่ได้ถือว่าบ่ผ่านเกณฑ์นะครับ เช่น สูตร 6 3 3 6 N หมายถึงว่าไนโตรเจน6 ฟอสฟอรัส3โพแทสเซียม3ร่วมกันเป็นอะไรเป็น12ก็อยู่ในเกณฑ์นะครับพี่น้อง <coughs> หรือจะเป็นสูตร 15-5 ก็ได้พี่น้องนะครับอันนี้ก็ร่วมกันเป็น20นะครับหมายถึงว่าไม่ต่ำกว่า 12% ก็คือ 12% ขึ้นไปนั่นแหละนะครับพี่น้อง แล้วก็ ปริมาณ OM Organic Matter หรือปริมาณอินทรีย์วัตถุก็ไม่ต่ำกว่า 10% นะครับ อยู่ในปุ๋ยนั่นนะครับพี่น้องนะครับนี่คือปุ๋ย อินทรีย์เคมีนะครับซึ่งจะว่าไปแล้วเกษตรกรเฮาก็สามารถผลิตเองได้นะครับถ้าซื้อตามท้องตลาดก็ราคาแพงนะครับพี่น้องตามเขา ขวัญใจชาวทุ่งเขาสำรวจเบื้องราคาของแต่ละยี่ห้อแล้วนะครับมีแต่บักหลักพันขึ้นนะ บางยี่ห้อก็ถึง 1,700 ก็มีอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสูตรนะครับพี่น้องนะครับ ขึ้นอยู่กับสูตรนะครับ ถ้าพี่น้องจะเฮ็ดเองนะครับ ถ้าจะเฮ็ดเองคร่าวๆก็คือเฮามีปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอยู่แล้วเฮาก็ซื้อเพียงปุ๋ยเคมีมาผสมเทียบอัตราส่วนเอาก็3 ต่อ 1นั่นแหละปุ๋ยเคมี1กระสอบ ผสมปุ๋ย หมักเฮาได้3กระสอบลักษณะนี้นะครับถ้าหากในกรณีจะใส่หลายเพราะว่าอัตราส่วนการใส่ก็ ใส่เท่าๆกันกับปุ๋ยเคมีนะครับพี่น้องคือ 25-50 กิโลกรัมต่อไร่ก็ประมาณนี้นะครับขึ้นอยู่ว่ากับความอุดมสมบูรณ์ของดินถ้าดินบ่ค่อยดีไปได้ก็ใส่สีหลายๆนะ ถ้าดินสีไข่ๆเนี่ยก็ใส่หน่อยลงมานะครับแต่อยู่ในช่วง 25-50 กิโลประมาณนี้ครับต่อไร่นะครับพี่น้องสำหรับการใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ ถ้าพี่น้องจะไปซื้อบัดนี้นะครับโอ้ยบ่มีเวลาผสมดอกเศร้าทุ่งก็ซื้อเอาก็น่าว่าซั่นนะครับก็มีหลายยี่ห้อเนาะแต่อาจจะบ่เอ่ยถึง เป็นหยังก็บ่เอ่ยแน่เพราะให้ได้ไปซื้อบ่เอ่ยหัวมันละ บ่ให้ค่าโฆษณา <laughs> โฆษณาบ่อยจักบาทบ่เอ่ยนะครับซึ่งก็มีหลายในตามท้องตลาดนะครับพี่น้องเอาพี่น้องลองเลือกใส่เบิ่งนะครับ สำหรับบ้านเฮานะครับบ้านเฮาก็ปลูกอีหยังนี่ล่ะเป็นหลักปลูกข้าวปลูกมัน แล้วก็ยางพารานะครับซึ่งก็มีสูตรสำหรับข้าวสำหรับมันสำหรับยางพารามาบอกพี่บอกน้องนะครับให้พี่น้องเขาเลือกใส่เอานะครับซึ่งจดมากก็มี สูตรสำหรับยางพาราก็คือยางน้อยนะครับอาจจะเริ่มปลูกใหม่ยังบ่ทันกรีดนี่ก็ จะใส่สูตร6 3 3นะครับพี่น้องถ้าเป็นยางที่กรีดแล้วนะครับเพื่อบำรุงน้ำยางก็ใส่สูตร3 6 3ประมาณนี้นะครับ25 กิโล ถึง50 กิโลต่อไร่นะครับ ส่วนมันสำปะหลังนะครับช่วงที่เป็นมันอ่อนมันน้อยอยู่นี่ก็ใส่สูตร6 3 3บำรุงหัวก็3 6 6มันจะวนเวียนอยู่6 3 3 3 6 6 3 6 3มันประมาณนี้นะครับพี่น้องบ่บอกหวยได้หรอ <laughs> นะครับสำหรับหน้าเขานะครับถ้าดำแล้วไม่ก็6 3 3นะครับ ก่อนเขาจะออกห่วงเลี้ยงบำรุงใบทงบำรุงเขา เลี้ยงก่อนล่ะ แต่งหน้านะครับพี่น้องก็366ประมาณนี้นะครับ นี่คือลักษณะของปุ๋ยอินทรีย์เคมี ซึ่งประโยชน์ของเขาจริงๆก็คือเพิ่มธาตุอาหารให้ดินนะครับเพิ่มธาตุอาหารก็คือธาตุอาหารที่ได้มาจากปุ๋ยเคมีนั่นแหละนะครับจะสูงกว่าปุ๋ยอินทรีย์ทั่วๆไปอันที่สองกับปรับปรุงบำรุงดินให้ร่วนซุยกับจากอินทรีย์วัตถุที่ผสมเข้ามานะครับ อันที่สามก็คือเป็นการ บำรุงรักษาและก็เพิ่มปริมาณจุลินทรีย์ในดินเพราะว่าถ้าเป็นปุ๋ยเคมีล้วนๆมันจะบ่มีอินทรีย์วัตถุจะบ่มีแหล่งอาหารของจุลินทรีย์ นะครับจะมีแต่เคมีล้วนๆนะครับ <coughs> ถ้าเป็นอินทรีย์เคมีเนี่ยนะครับนอกจากจะได้ธาตุอาหารสูงแล้วยัง มีอินทรีย์วัตถุเป็นแหล่งอาหารของจุลินทรีย์นำก็ถือว่าเป็นทางเลือกใหม่สำหรับเกษตรกรนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ราคายังค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับค่อนข้างจะแพงฉะนั้นจึงแนะนำให้พี่น้องเขาเฮ็ดเองนะครับเฮ็ดเองผลิตเองพี่น้องเขามีปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอยู่แล้วก็เพียงแต่ซื้อปุ๋ยเคมีมาผสมเท่านั้นพี่น้องเคยใส่สูตรใด โอ้ยหน้าเขาข่อยบ่อยากดีเว้ยหน้าดินทรายข่อยใส่16 8 8 16 16 8แล้วก็ซื้อ16 16 8มาผสมกับปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่เฮามีก็สามารถใส่กับหน้าดินทรายได้หรือหน้าข่อยดินเหนียว16 20 0เหนียวโพดเหนียวโพดอยากให้มันล้วนในเจ้านายก็ เฮามีปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอยู่แล้วก็ซื้อสูตร16 20 0มาผสมกันกับปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเฮานี่หว่านก็ได้โดยยึดหลักอัตรา3 ต่อ 1นะครับพี่น้อง อาจจะปุ๋ยหมักสัก75กิโล70 80กิโลก็อาจจะ ปุ๋ยเคมีสัก20โล20 30โลก็ว่าไปประมาณนี้นะครับอัตราส่วนก็ ประมาณนี้บ่อาจจะบ่ตายตัวเป๊ะแต่ถ้าตวงได้ก็ให้อยู่ในลักษณะ3 ต่อ 1นะครับอินทรีย์3เคมี1นะครับ นี่คือปุ๋ยอินทรีย์เคมีจริงๆแล้วก็บ่ถือว่าเป็นของใหม่หรอกเพียงแต่ว่ายังบ่มีการผลิตที่จริงจังนะพี่น้องเกษตรกรบางท่านมีความคิดมีหัวก้าวหน้าก็ใส่แต่ปุ๋ยเคมีซื่อๆบ่ปานใดนะใส่แต่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกซื่อๆบ่ปานใดเอาสองอย่างผสมกันก็น่ามันผิดสูตรอยู่บ่ว่าซั่นก็ลองเบิ่งแล้วก็รู้สึกว่าได้ผลดีก็มีนะครับเป็นการ เทิงเพิ่มธาตุอาหารเทิงบำรุงดินเป็นในตัวนั่นแหละนะครับพี่น้องนะครับ แต่ถ้าหากพี่น้องจะไปซื้อก็จะต้องเบิ่งบัดนะครับ เพราะว่ามันมีหลักเกณฑ์คือกัน คุณสมบัติลักษณะของปุ๋ยอินทรีย์เคมีตามที่พรบปุ๋ยกำหนดนะครับพี่น้องเอามาฝากพี่น้องเจ้าหน่อยนะครับข้อแรกล่ะเขาบอกว่ามี NPK ร่วมกันไม่ต่ำกว่า 12% ก็คือ3ตัวนั่นแหละ NPK นะร่วมกันบ่ต่ำกว่า12ลองเบิ่ง เช่นพี่น้องไปเห็นสูตร366 366เนี่ย ร่วมกันเบิ่งโน่น6บวก6เป็น12 12บวก3เป็น15เกิน อยู่ในเกณฑ์อยู่ซั่น แล้วก็จะต้องมีธาตุอาหารหลักตั้งแต่2ตัวขึ้นไปที่จริงก็ต้องมีฮอต3พุ่นละนะครับพี่น้อง มีอินทรีย์วัตถุ ไม่น้อยกว่า 10% นะครับซึ่งเขาก็จะระบุในกระสอบเนาะ ต่อมาก็ การปนเปื้อน ของวัสดุอื่นที่บ่แม่นปุ๋ยเช่นพวกหินพวกกรวดพวกเศษพวกแก้วพวกหยังกะ ต้องบ่มีหรือถ้ามีจริงๆก็ไม่ควรจะเกิน 10% นะครับแต่ที่จริงเขาก็จะมีเครื่องร่อนเครื่องคัดนี่แหละเขาบ่ปนมาหรอกเสียยี่ห้อเขา <laughs> นะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ข้อกำหนดอื่นๆตามที่รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำหนดก็อยู่ในหลักเกณฑ์นี่แหละบ่กำหนดนอกเหนือไปจากหันดอกเฮ้ยข่อยมีสูตรพิสดารข่อยสิกำหนดมันสิก็บ่ได้เนาะนะครับเพราะว่าของเรานี่ต้องผ่านครม.นะครับต้องผ่านคณะกรรมการหลายขั้นหลายตอนท่านอาจจะมั่วบ่ได้นะครับนี่คือกฎเกณฑ์คร่าวๆสำหรับ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่สำหรับบ้านเฮา นะครับแต่ถ้าหาก พี่น้อง ประยุกต์ใช้ ก็จะได้ผลดีนะครับ แต่ถ้าหากพี่น้องจะไปซื้อก็จะมีราคาแพงกว่าอยู่ก็คือข้อเสียมันก็คือตรงนี้แหละตรงที่มันราคาแพงนี่แหละนะครับพี่น้อง นะครับราคามันแพงนี่แหละนะครับพี่น้องนะครับ <coughs> ถ้าพี่น้องอยากผลิตเองเป็นจริงเป็นจังบ่เนี่ยมันก็มีสูตรอยู่เนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ถ้ามีเวลาจะเอามาบอกพี่น้องว่าเขาจะใส่อีหยังแน่ผสมกันนะครับ มันปรุงสูตรตามพืชที่เขาปลูกนั่นมาปลูกอ้อยใส่สูตรนี่ปลูกข้าวใส่สูตรนี่ปรุงหยังใส่ปุ๋ยเคมีแต่มันจะมีแม่ปุ๋ยเข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้องบ่นี่แม่ปุ๋ยก็คือ แม่ปุ๋ยปุ๋ยยูเรีย4600 18 46 0แล้วก็0060แล้วก็ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่เขามีนะครับอยากเขียนต่อไปเนาะถ้ามีโอกาสเนาะหรือไผใจฮ้อนเข้าไปเบิ่งเว็บไซต์ของวว สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับอันนี้เขาเจ้าก็สอนวิธีการผลิตอยู่นะครับพี่น้องมีวิดีโอให้เบิ่งพร้อมเป็นขั้นเป็นตอนเรียบร้อยไผอยากลองผลิตเบิ่งก็ลองนะครับพี่น้องหรืออยากลองผลิตขายก็ได้นะครับแต่เงื่อนไขก็อาจจะซับซ้อนในเจ้าน้อยนะครับผลิตไส้นี่แหละจะถือว่าขันขายเถอะ <laughs> นะครับ ผลิตไส้นี่แหละนะครับไส้ดีไส้งามแล้วก็ เขาแห่มาซื้อเองดอกนะครับพี่น้องนะครับ เอาคลิปนี้คงจะฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีอย่างดีๆจังพ้อกันใหม่นะครับฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์นะครับบ่มีตัวอย่างมาให้เบิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับเพราะว่าบ่มีนะครับอยู่นี่บ่มี แล้วก็ จากการสอบถามแทบทุกสวนแถวนี้บ่มีผู้ใดเอามาใส่ ราคาอยู่ดาว <laughs> คงจะแม่นเนาะคงจะใส่ปุ๋ยเคมีไปหรือผู้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกก็คงจะใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกแต่ไปแต่เพียงอย่างเดียวอ่ะคลิปหน้าจะ พาพี่น้องมาเบิ่งสูตรการผลิตนะครับถ้าเป็นไปได้ก็จะหามาเฮ็ดเอาเนาะแย่ให้เบิ่งเป็นตัวอย่างคร่าวๆเนาะสำหรับการผลิตปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับพี่น้องคลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้องสวัสดีครับ